โยโยโยสวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้ก็ติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์ต่อเช้าวันอังคารนะครับก็3คู่ มาจาก2ลีกนะครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนก่อนครับฟุตบอลลีกนอร์เวย์นะครับบรานจะเปิดบ้านเจอกับซามเดฟยอร์ดบราน 23 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้โบโดกริมมา 0-3 นะครับ3นารุกเป็นอีมิลคอนวิกแบรดฟิน อารอนกุดมุนซันครับเจอกับซานเดฟยอร์ด18 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเฮาเกซุนมา 4-0 นะครับซานเดอร์มวกโรบินดีซาบิกกองหน้าเป็นพาฟทูริดิสกองหน้าชาวกรีซนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยบรานเปิดบ้านชนะ 2-1 ครับก่อนเกมเขามองบรานเป็นต่อบรานจริงๆเริ่มสะดุดนะครับแพ้ 2 จาก 3 เกมแต่ว่าก็เป็นเพราะว่าไปเจอโปรแกรมหนักด้วยนะครับซามเดยอดเล่นเยือนไม่ดีครับวัดใจบรานมีโอกาสจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อย 1 ประตูครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาเวลาเดียวกันนะครับไปดูสวีเดนออสเวนคานเที่ยงคืนครับเยอร์กาเดนอันดับ 9 จะเปิดบ้านเจอกับนอร์โคปิ้งอันดับ 10เยอร์กาเดน15 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้ฮัมสตัดมา 0-1 นะครับแนวรุกก็มีโทเบียสกุลลิกซันอัลบินเอ็กดาวกองหน้าก็เป็นโทมัสเอ็นกูเอ็นนะครับเจอกับนอร์โคปิ้งครับนอร์โคปิ้งเนี่ย14 แต้มเกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านให้กับโกเทนเบิร์กมาเละ 0-3 นะครับอเล็กซานเดอร์ฟรานซันอาร์นอทอสทาซันกองหน้าเป็นทิมพลีก้าครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วปรากฏว่าเยอร์กาเดนเอาชนะไปกลับด้วยสกอร์ 3-1 ทั้งเหย้าและเยือนก่อนเกมเขามองเยอร์กาเดนเป็นต่อจริงๆภาพรวมฟอร์มฤดูกาลนี้สูสีนะครับแต่พี่เจยังชอบไปที่เยอร์กาเดนครับมองว่าแม่เวลาเจอกันมักจะเสร็จเยอร์กาเดนครับมีโอกาสจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อย1ประตูเชียร์เยอร์กาเดนนะครับ ปิดท้ายคู่หนึ่งเวลาเดียวกันครับไปดูมอร์บี้จ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอเมาโมอันดับ 5 มอร์บี้เนี่ย30 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะวานาโมมา 2-0 นะครับปีนี้ฟอร์มดีมากตัวหลักก็วิกเตอร์กุตตาฟสันอับดุลไลมินเทกองหน้ายาคอบเบิร์กสตอมครับเจอกับเมาโม 22 แต้มเกมล่าสุดคืนฟอร์มนะครับเปิดบ้านถล่มฮักเคนมา 3-0 3 นารุก็ซาเอ็ดฮักซาบาโนวิชมีฮูโกโบลินกองหน้าดานิเอลกุตจอนสันนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วบ้านใครบ้านมันก่อนเกมเขามองมอร์บี้มองเสมอไหนเสมอกันเอาง่ายๆชื่อชั้นเมาโมดีกว่าแต่ฟอร์มชั่วโมงนี้เป็นของมอลบี้นะครับชนะในบ้านมา 5 เกมติดด้วยวัดใจมอลบี้ครับพี่เฉินมองว่าในบ้านปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเลยครับสรุป 3 คู่ในคลิปแรกนะครับชอบไปที่บรานเยอร์กาเดนและมอลบี้ 3 เจ้าถิ่นนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย